นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม THE LASTER CASTER กันอีกเช่นเคยครับผมนะ วันนี้นะครับผมนะเราอยู่กันในเกม Minecarft Shooter นะครับผมแล้วนอกจากว่าไอเกม Shooter แล้วมันจะก๊อปแท็บแล้วนะเขาจะก๊อปเกมชื่อดังจาก Mojang ครับผมไม่ชื่อว่า Minecraft เลยครับผมนะเรียกว่าก๊อปหน้าด้านๆเลยเดี๋ยวกูด่าก๊อปไปเรื่อยนะครับผมนะเสียโดนดราม่านะเนี่ยเราไม่ใช่นะครับ <laughs> อยากเชื่อว่า โอ้ย Creeper ไม่อยากเชื่อว่าผู้ปกป้องหมู่บ้าน ABC นะครับอย่าง Iron Golem นะครับจะกลายมาเป็นผู้ทำลาย ผู้เล่น นะครับโดยปกติ Iron Golem มันจะฆ่าเราต่อเมื่อไปทำร้ายมันใช่ไหมนี่คือมัน ขนาดเราไม่ได้ไปทำร้ายมันก็จะฆ่าอยู่ดีคือมันไม่เป็นมิตรกับเรานั่นเองครับผมนะ แต่ Creeper ก็ นะแต่อี skeleton นะเดี๋ยวเราสังเกต skeleton ดีๆนะว่า เขาระดับน่าจะทำการถือสิ่งที่เรียกว่าขวานอยู่นั่นเองครับผม ถือทำไมเนี่ยฮะไม่ใช่ skeleton นะ skeleton มันต้องถือธนูไม่ใช่เหรอวะ ไปดูมัน แห่เป็นกองทัพเลยฮะ เหมือนอยู่ในเกมซอมบี้อะคล้ายๆประมาณนั้นเลย เออ เดี๋ยวนะมันเป็น sniper อย่างเงี้ย กดเลข2แล้วกันเนาะจะได้ปืนนี้มาผมชอบปืนนี้ดีนะชอบใช้อ่ะ จะสังเกตได้ว่าผมชอบใช้ปืนนี้บ่อยมากครับผมนะ แต่ก็จะบ่อยเกินนะไม่งั้นเดี๋ยวกระสุนหมดแบบเกมอันนั้นเนี่ยก็เรียบร้อย โอ้โหดูมันยิงรัวๆได้ด้วย โอ้โห Iron Golem มึงตายด้วยกระสุนปืนพกแค่นี้เลยนะ มันโอ้ ก็ไปยืนผมคือแบบผมก็โง่นะครับผมนะเพราะว่า ผมก็ไปยืนในกลางแบบว่ากลางดงซอมบี้อ่ะให้มันมากระทืบผมมา แต่ยิงหัวไงเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้อ่ะนะ หาปืนแจมๆหน่อยอาสกาล่ะ ยิงไม่เข้าก็บวมเป็นเหล็กยังไงล่ะขนาดหน้าไม้ของพิเลเจอร์ยังคิงยิงไม่เข้าเลยคิงไม่เข้า ยิงไม่เข้า RPG เอาไปกินซะ นี่ครับ เนี่ยลงมาแล้วเนี่ยซอมบี้นั่นไม่มือเป็นสีฟ้างั้นมันบั๊กหรือไงเนี่ย เขาแกล้งทำเหรอ ไม่ได้ว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้ก๊อปนะแต่มันอาจจะล้อเลียนเกม Minecraft ก็เป็นได้ครับผมนะ ฮึบ มันกระเด็นขึ้นมาหาหน้าผมเลยนะเมื่อกี้นี้ ยิงซ้ำอีกดูว่ายังไม่ตายอย่างเงี้ย โอเค อีก6ตัวใช่ป่ะ อ๋อ Enderman เหรอ Enderman ไม่โดนสกิดขาทีเดียวแม่งแตกแล้วอ่ะ จริง Enderman มันไม่ได้กากขนาดนั้นนะทำไมในเกมนี้มาเกมนี้มันดูกากจังวะเนี่ย แม่งกระเด็นละ มันกลายเป็นเกมอะไรไปแล้วครับ ผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้าย เป็นผู้ไปย่า เหมาะเจาะซะเกินนะที่ขึ้นจะไปฆ่ามันนะผมนะ มันแล้วมันปาอะไรมาหาผมเนี่ยมันปาสิ่งที่เรียกว่าบักมาหาผมนี่ไง ยิงแสกหน้าอย่างนี้ต้องตายแล้วนะ โอ้โหจะเติมกระสุนทำไมเนี่ยทั้งนั้นมันก็เต็มอยู่แล้วว่า โดนไหมไม่แม่นพอครับเมื่อกี้นี้ วิ่งนะจังหวะนี้ วิ่งหาอีกหนึ่งคนนะผมนะ หนึ่งคน เขาคือใคร เห็นได้ไหมหรือเปล่า ก็อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมหน่อยนะเพราะว่าเสียงคีย์บอร์ดผมมันดังมากนะ นี่ครับโอ้โหกระเด็นแล้วลูกศรมันแรงจริงโอ้โห เย้ เย้ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงเบาหรืออะไรก็คอมเมนต์มาได้นะเพราะว่าผมก็ปรับ อ๋อผมลืมปิดเสียงเกมว่ะ ต้องทำไงเนี่ย ฆ่าตัวตายเหรอ ฆ่าตัวตายสักหน่อยก็ยังดีครับนี่ครับฆ่าตัวตาย การฆ่าตัวตายนั่นเอง ฆ่าตัวตายนี่คือการฆ่าตัวตายแล้วผมนะ Yeah yeah learn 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 จะหน่อยหมั่นไส้ headshot เป็นไงล่ะ ไงล่ะโอ้โหไอ้โอ้โห what the fuck เป็นแม่เอาดิไอ้ผอม ไอ้ผอม สมบี้นี่เลยถ้าต่อยมันแลดูน่ารักมากเลยนะจริง กดฆ่าตัวตายโอกาสโอเค โอเคครับผมนะ setting ครับปิดเสียงเกมมันซะเลยครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเราได้ยินเสียงผมเบาก็อย่าแปลกใจว่าผมลืมปิดเสียงเกมนะ เอาวันนี้ผมเล่นเกมผมจะปิดเสียงเกมโอเคโอ้โหแล้วมันยิงผมมันเพียบเลย จะฆ่าผม จะฆ่าผม โอเค โอ้โหลมยิง creeper ระเบิดดิ creeper ระเบิดดิ ไม่เหมือน Minecraft เลยว่ะเอ็งโหดกว่านี้ไม่ใช่เหรอใน Minecraft แล้ว golem 3ตัวนี้มันยังไงกันแน่เนี่ยกลายเป็นอะไรไปแล้วเรื่อง golem what the fuck แต่ปืนก๊อปไปดิ โอ้โห ใกล้เกินเมื่อกี้ที่ใกล้เกินโดนขวาเฉาะกระบาลตายนะเมื่อกี้ นี่ครับยิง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 โอ้โหแล้วมัน ผมก็โง่เนาะไปใช้ไอ้ปืนพกกากๆยิงใส่มันนะ จะใช้ RPG ไหม ยิงใกล้ๆอย่างนี้ ตายสิครับ โอ้โหแล้วยิงอัดหัวใจเป็นไงล่ะหัวใจแตกสลายมากโอ้โหคมมาก ตัวมันแตก ตัวมันแตกหนึ่ง แล้วมันไม่โดนโอ้โหโดนอะ ซองนะ ลูกซอง เมื่อทหารจ่าคนนี้ได้หลุดเข้ามาในเกมไหมครับ ก็จะโหดจริงไงล่ะ จ่าอินนะจ่าอิน ใช้ปืนนี้บ้างดีกว่า ปืนให้หลากหลายมากขึ้นครับผมนะ อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ย M4 มันไม่ใช่ M4 MP5 สักอย่างจำไม่ได้ละ นี่ Uzi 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 กี้คืออะไรอ่ะกี้เหมือนยิงไม่โดนเลย ไหนว่าตัวสุดท้าย ศพมันช่างลายตาสิเหลือเกิน เหมือนมันยังไม่ตายเมื่อกี้ แต่แล้ว skeleton มันมีเลือดเนี่ยมันไม่ควรจะมีเลือดนะ เลือดมันไม่ควรจะกระฉูดอะไรขนาดนั้นนะจริงๆ คือดิโอเคขึ้น ไหนวะ skeleton ไม่ใช่ดิอีกหนึ่งตัวมันอยู่ไหนอ่ะ เอ็งเหรอ Enderman นิวไอ้ผอมแห้ง ผอมมันต้องในเกมไหมครับในเกมนี้มันผอมมากกว่า ที่ผมเห็นเขาไม่ใช่ นี่ไงนี่ไงโอ้โหเมื่อกี้เห็นแวบๆเองนี่เองโอ้โห ช่างกลมกลืนซะเหลือเกิน อีกสักรอบ อุ้ย ผมเงียบไม่ใช่อะไรนะ รู้สึกแบบ มันแปลกๆไงไม่รู้พอมาเกมนี้มัน โอเค
ใจ ความรู้สึกเกิดขึ้น
เสียงคีย์บอร์ด เสียงโคตรรัว ยิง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  โอ้ ตอนนี้เริ่มมั่วแล้ว เริ่มเล่นมั่วแล้วไง โอเคขอใช้ปืนนี้หน่อยได้ไหม เอาปืนอันนี้ไง บอม ก็เมื่อกี้ที่ผมเงียบไปก็อย่าตกใจไปว่าผมนะเพราะว่าผมรู้สึกไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ ไหนยิงหัวดิ เอาปืนขึ้นมา headshot เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เฮ้ยหลบทางนี้หลบทางนี้ ดูท่าเดินนะ ดูน่ารักไงไม่รู้ โอ้ โหหอมแห้ง หอมแห้ง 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 หอมแห้งแรงน้อย ต้องถูกกว่านี้นะไอรอนแมนไม่ใช่ไอรอน แมนไม่ใช่ไอรอนแมนนะ ว่า โอเค ถ้าตานี้จบชนะผมก็พอแล้วนะเพราะว่า อะไรไม่รู้นะ จริงๆวันนี้ผมต้องลง2คลิปเลยด้วยว่ะเพราะว่า ต้องไปสุดสัปดาห์ครับสุดสัปดาห์นะครับผมนะ ใช่ ครับสุดสัปดาห์โอ้โห ศพมันจะเกลื่อนกลาดซะเหลือเกิน ถ้าดูกระสุนย้อยครับกระสุนต้องมีย้อยกันบ้างนะ โอ้โหกระโดดยิงกลางอากาศไม่ตายนะครับ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไม่ใช่อะไร ยิงไม่โดนได้ไงเมื่อกี้นี้